สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ 4 มกราคม 2564 นะคะ ก็ก้าวเข้าสู่ปีใหม่นะคะ จะเริ่มต้นด้วยการ wrap up สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วเล็กน้อยนะคะ ว่า SET Index ของเราเนี่ย สุดท้ายแล้วปิดไปที่ 1,449.35 จุดนะคะ ติดลบไปทั้งสิ้น 130.49 จุดนะคะ หรือว่าประมาณ 8% กว่าๆนะคะ ในระหว่างปีเนี่ยเราเผชิญกับสถานการณ์ของโควิด -19 เข้ามาแบบไม่คาดฝันนะคะ ก็ทำให้ ตัว SET Index เนี่ยปรับตัวลดลงไปค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าเป็นราคาปิดเนี่ย low สุดของปีคือ 1,024.46 นะคะ high สุดคือ 1,600.48 นะคะ แต่ว่าสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นก็คือ average trading volume ของเราเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะคะ เป็นเฉลี่ยประมาณ 67,335 ล้านบาทต่อวันนะคะ ก็ถือว่ามีความคึกคักในตลาดหุ้นพอสมควรในช่วงที่เราเกิด โควิด -19 นะคะ ก็สำหรับในปีนี้นะคะ เริ่มต้นปีเนี่ยก็ต้องบอกว่า ภาพในวันนี้เนี่ยอาจจะดูไม่สดใสมากนักนะคะ วันนี้เรามองว่าน่าจะมีการปรับตัวลงเป็นหลักนะคะ ในกรอบ 1,420 ถึง 1,460 จุดนะคะ สาเหตุหลักก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของโควิด -19 ที่ตามมาในปีนี้นะคะ ซึ่งในช่วงที่เรามีวันหยุดยาวกันเนี่ยดูเหมือนว่ายอดผู้ติดเชื้อภายในประเทศเนี่ยจะมีสัญญาณที่จะดูไม่ค่อยดีนะคะ ว่าในส่วนของสบคเนี่ยก็ต้องประกาศยกระดับ เพิ่มพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะคะ ในโซนสีแดงเนี่ยเป็น 28 จังหวัดนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็แน่นอนที่สุดว่าจะเป็นกทมนะคะ ก็มีหลายกิจกรรมนะคะ ที่ จะต้องถูกจำกัดนะคะ การดำเนินการนะคะ มีการปิดสถานที่เสี่ยงนะคะ ก็ห้ามจัดกิจกรรมในหลายอย่างนะคะ แล้วก็มีการเพิ่มเงื่อนไขในการเปิดดำเนินการของบางส่วน ด้วยนะคะ สำหรับกิจกรรมทางเศรษฐกิจก็อาจจะดูลดน้อยถอยลงไปนะคะ ในช่วงปีใหม่ ซึ่งก็จะต้องเฝ้าระวังต่อนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราเพิ่งจะเริ่มต้นกลับมานะคะ จากช่วงวันหยุดยาวนะคะ คงต้องติดตามจำนวนผู้ติดเชื้ออย่างใกล้ชิดนะคะ ว่าจะ มีการเร่งตัวมากขึ้นมากน้อยแค่ไหนจาก การท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมานะคะ ซึ่งแน่นอนที่สุดนักลงทุนก็คงจะมีความวิตกกังวลนะคะ ในเรื่องของการขยายตัวทางเศรษฐกิจของปีนี้นะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นปีเลยนะคะ ว่าก่อนหน้านี้หลายฝ่ายคาดการณ์กันนะคะ ว่าจะเติบโตระหว่าง 2.5 ถึง 3.5% นะคะ ในปีนี้ก็อาจจะไปไม่ถึง 3.5% ที่ทุกคนคาดไว้จริงๆแล้วเนี่ยทางกระทรวงการคลังเนี่ยเคยคาดไว้สูงกว่านั้นอีกนะคะ 4 ถึง 4.5% ทีเดียวนะคะ ก็คิดว่าคงจะต้องมีการ revise ตัว GDP กันตามมาแน่นอนนะคะ ถ้าสถานการณ์ทางการแพร่ระบาดของโควิด -19 ยังคงยืดเยื้อเช่นที่เกิดขึ้นณตอนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมีข่าวในเชิงบวกนะคะ จากเรื่องของการที่ไทยเราจะได้วัคซีนนะคะ เข้ามานะคะ เร็วกว่าที่คาดนะคะ มาในเดือนกุมภาพันธ์จากก่อนหน้านี้ที่เคยคาดว่าอย่างเร็วที่สุดเนี่ยเราคงมา ในช่วงกลางปีหรือว่าครึ่งปีหลังเป็นต้นไปนะคะแต่ว่าตอนนี้มาเร็วกว่าคาดนะคะในล็อตแรกนะคะในเดือนกุมภาพันธ์แต่ว่าจำนวนที่เข้ามาเนี่ยก็ไม่ได้มีมากนะคะเราก็จะต้องฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ก่อนเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นสถานการณ์ตอนนี้ก็ถือว่าน่าเป็นห่วงซึ่งในประเทศน่าเป็นห่วงแล้วนอกประเทศก็น่าเป็นห่วงเช่นเดียวกันนะคะ มองเรื่องของประเด็นโควิด -19 เนี่ยยังคงมีภาพของ ความน่ากังวลต่อเนื่องนะคะจะสะท้อนได้จากจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันในประเทศต่างๆในต่างประเทศเนี่ยก็ยังไม่ได้ลดน้อยลงนะคะถึงแม้ว่าเริ่มต้นในการฉีดวัคซีนเนี่ยเกิดขึ้นในหลายประเทศนะคะตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วนะคะแต่ว่ายังเช็คจำนวนผู้ติดเชื้ออย่างของประเทศหลักๆอย่างสหรัฐอเมริกาอังกฤษเนี่ยยังคงพุ่งขึ้นสูงต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคงต้องรอผลอีกสักระยะหนึ่งนะคะในการฉีดให้ครบ2โดสนะคะรวมไปถึงเรื่องของผลกระทบผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังถือว่าค่อนข้างเปราะบางจากตัวโควิด -19 อยู่เพราะฉะนั้นไม่น่าจะทำให้ SET Index เนี่ยอยู่ในแดนบวกได้นานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยหลักๆแล้ววันนี้น่าจะยังคงอิงทางลงซึ่งเช้านี้เนี่ยเปิดมาตลาดในต่างประเทศส่วนใหญ่ก็ยืนในแดนลบกันทั้งหมดนะคะ ในส่วนของประเด็นที่น่าติดตามนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะคะก็ฝากไว้สำหรับเรื่องของ manufacturing PMI ของเดือนธันวาคมนะคะทั้งของจีนนะคะในเช้านี้ซึ่งน่าจะกำลังใกล้ๆจะประกาศในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้แล้วนะคะของเดือน December นะคะก็น่าจะอยู่ที่ 54.8 นะคะคงต้องรอดูว่าจะดีหรือแย่กว่าที่ตลาดคาดนะคะส่วนในช่วงเย็นนี้นะคะติดตามในเรื่องของตัวเลข PMI เช่นเดียวกันนะคะของสหภาพยุโรปนะคะตลาดคาดการณ์ 55.5 แล้วก็รวมไปถึงการประชุม OPEC Plus ด้วยนะคะคนก็ยังจับตามองอยู่สำหรับมุมมองของ OPEC ต่อเรื่องของดีมานด์การใช้น้ำมันโลกนะคะในครึ่งปีแรกของปี 21 นะคะก็คือปีนี้นะคะแล้วก็เรื่องของ schedule การลดกำลังการผลิตน้ำมันนะคะคิดว่าน่าจะยังคงไว้ก่อนที่ 7.2 ล้านบาร์เรลต่อวันนะคะอันนี้คือประเด็นที่น่าติดตามสำหรับวันนี้นะคะซึ่งเรามองว่าตลาดน่าจะอิงทางลงเราเลือกหุ้นที่เรามองว่าน่าจะ ยังน่าจะได้รับผลกระทบไม่มากนะคะ หรือว่าน่าจะได้ประโยชน์ในเชิงบวกจากตัวสถานการณ์โควิด -19 ขึ้นมาเป็น Stock of the Day ของเราในวันนี้นะคะเป็น Pick of the Day นะคะ ตัวแรกเป็นตัว CPF นะคะตัวนี้เนี่ยเราแนะนำเข้ามาจากเรื่องของราคาหมูนะคะในเวียดนามนะคะในช่วง 5 วันทำการที่ผ่านมาเนี่ยกลับมายืนเหนือ 80,000 ดองนะคะในบางพื้นที่บวกไป 5% นะคะเป็นไปในทิศทางเดียวกับในไทยนะคะที่ราคายังคงเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ณราคาหุ้นตอนนี้ของ CPF เนี่ยซื้อขาย PE แค่ 10 เท่านะคะยังไม่สะท้อนต่อเรื่องของการได้มาซึ่งธุรกิจหมูในจีนแล้วก็ตัว Tesco ด้วยนะคะเราก็มองค่อนข้างน่าสนใจนะคะสำหรับ CPF นะคะอีกตัวหนึ่งนะคะเล็กลงมาหน่อยนะคะเราเลือกตัวเมกาเข้ามานะคะตอนนี้ต้องบอกว่าตัวสถานการณ์โควิด -19 ทำให้ คนเนี่ยตื่นตัวในเรื่องของสุขภาพกันมากขึ้นนะคะก็หันมาใส่ใจในเรื่องของสุขภาพนะคะเพราะฉะนั้นตลาดยาแล้วก็วิตามินเนี่ยก็ได้รับความนิยมแล้วก็ขยายตัวสูงต่อเนื่องขึ้นทุกปีนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่มีโควิด -19 ระบาดเนี่ยก็คนจะหันมาทานวิตามินเพื่อป้องกันตัวเองนะคะทำร่างกายของตัวเองให้แข็งแรงเอาไว้ก่อน น่าจะดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมียอดขายต่างๆเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะยกตัวอย่างเช่นวิตามิน B วิตามิน C ต่างๆนะคะก็มองไปอีกตัวหนึ่งที่ได้รับผลกระทบน้อยนะคะหรือว่ามีผล ในเชิงบวกเพิ่มขึ้นทางจิตวิทยาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกเข้ามาเป็นหุ้นเด่นสำหรับวันนี้2ตัวนะคะ CPF แล้วก็ ตัว Mega นะคะส่วน Technical Pick ของเราวันนี้3ตัวนะคะเราแนะนำ Trading สำหรับ Mega นะคะ PTTGC แล้วก็ตัว STGT ค่ะ
ค่ะก็ปตท.สผ.นะคะเมื่อวันศุกร์ก็มีแจ้งในเรื่องของตัวโครงการ Gas to Power นะคะก็เป็นโครงการที่ พูดกันค่อนข้างนานแล้วนะคะได้รับอนุมัติจากทาง โทษนะคะจากทางพม่านะคะโดยการอนุมัติพัฒนาโครงการผลิตไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติในเมียนมานะคะก็คือ Gas to Power อย่างที่บอกนะคะเป็นการลงทุนครบวงจรนะคะตั้งแต่ต้นน้ำถึงผลิตกระแสไฟฟ้านะคะก็ประกอบไปด้วยการสำรวจและผลิตพัฒนาแหล่งผลิตปิโตรเลียมนะคะธุรกิจไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติและก็ระบบท่อส่งก๊าซนะคะ มูลค่าการลงทุนในโครงการทั้งสิ้นเนี่ยก็คือประมาณ 2,000 ล้านเหรียญนะคะ เป็นโรงไฟฟ้า 600 มีกำลังการผลิต 600 เมกะวัตต์นะคะ แล้วก็ขายไฟกับหน่วยงานด้านไฟฟ้าของเมียนมานะคะระบบท่อขนส่งนะคะ700 ล้านเหรียญนะคะระยะทาง 370 กิโลเมตรนะคะอายุสัญญาเนี่ยก็คือ 20 ปีนะคะคาดว่าจะ FID ได้นะคะประมาณปี 2565 นะคะใช้เวลาก่อสร้างโรงไฟฟ้าอีก2 ปีนะคะคือจริงๆรับรู้รายได้จริงๆก็คือปี 67 เป็นต้นไปนะคะ ตัวทางฝ่ายเนี่ยมีมุมมองบวกแล้วก็ต่อความชัดเจนในโครงการดังกล่าวมากขึ้นนะคะก็อย่างที่บอกเป็นโครงการที่รอกันมาค่อนข้างนานนะคะแล้วก็จะเป็นอีกส่วนเพิ่มต่อประมาณการในอนาคตนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางฝ่ายยังไม่ได้รวมอยู่ในประมาณการนะคะเนื่องจากว่าอาจจะต้องรอเรื่องตัวผู้ร่วมทุนแล้วก็สัดส่วนการถือหุ้นของบริษัทนะคะว่าจะเป็นเท่าไหร่อีกครั้งหนึ่งนะคะณราคาปัจจุบันเนี่ยแนะนำทยอยซื้อนะคะราคาพื้นฐาน106 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับตัว EKH นะคะก็นับตั้งแต่ พบผู้ติดเชื้อโควิดจำนวนมากในจังหวัดสมุทรสาครนะคะก็ส่งผลให้มีจำนวนผู้ที่เกี่ยวข้องรวมถึงผู้ที่ใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อนะคะเข้ารับการตรวจโควิดเพิ่มมากต่อเนื่องนะคะทั้งจากที่เข้าตรวจได้ทูกับทางโรงพยาบาล EKH นะคะแล้วก็ออกไปตรวจกับนอกสถานที่นะคะหรือว่าตามโรงงานต่างๆนะคะซึ่งทาง EKH เองก็รองรับได้สูงสุดนะคะตรวจอยู่ที่ 600 ถึง 700 รายต่อวันนะคะโดยยาดูเดตก็ให้บริการไปแล้วมากกว่า 3,000 รายนะคะค่าบริการก็อยู่ที่ประมาณ 4,150 บาทนะคะซึ่งคาดจะรับรู้เข้ามาเป็นรายได้ในไตรมาส 4 นะคะประมาณ15ล้านบาทนะคะสำหรับ10วันที่ผ่านมานะคะแล้วก็มีส่วนใหญ่นะคะลูกค้าจะชำระเงินเองแล้วก็เป็นบริษัทประกันรับผิดชอบบางส่วนนะคะซึ่งทำให้มี margin ที่ดีนะคะแล้วก็น่าจะได้ค่อนข้างสูงนะคะ โดยแม้ว่าในช่วงที่มีการระบาดหนักนะคะ ส่วนหนึ่งก็จะทำให้จำนวนผู้ป่วยนอกนะคะลดลงบ้างนะคะบวกกับตรงกับช่วงวันหยุดยาวนะคะซึ่งโดยปกติคนจะไม่ค่อยเข้าโรงพยาบาลนะคะแต่ว่าได้รับการชดเชยจากการเข้ารับการรักษาโรคติดเชื้อทางเดินหายใจนะคะแล้วก็การตรวจบริการโควิดนะคะซึ่งเพิ่มมากขึ้นนะคะก็ส่งผลให้อัตราของเตียงนะคะเพิ่มขึ้นแต่ถึง 80-90% นะคะซึ่งเป็นอัตราที่สูงขึ้นนะคะถ้าเทียบกับไตรมาส 3นะคะโดยทางฝ่ายมองเป็นบวกต่อประมาณการนะคะทางนี้ก็ปรับกำไรปี 63 และปี 64 ขึ้นเล็กน้อยนะคะราคาพื้นฐานก็ให้ไว้ที่ 5.50 บาทค่ะแนะนำทยอยซื้อค่ะ
ครับต่อในส่วนของทองคำนะครับทองคำเช้านี้ก็ ดีดตัวขึ้นมาเลยนะครับยืนเหนือตัว 1,900 นะครับยืนเหนือ 1,900 เหรียญนะครับก็ เช้านี้เป็นโมเมนตัมทางบวกนะครับต่อตัวสินทรัพย์ปลอดภัยแล้วก็ในส่วนของสินทรัพย์อื่นอย่างเช่นบิตคอยน์ในช่วงที่ผ่านมานะฮะก็ปรับตัวขึ้น สูงเช่นเดียวกันนะฮะ โดยโมเมนตัมนะครับของทองคำวันนี้เรายังคงมองว่ายังคงทางบวกได้ต่อนะครับโดยแรงหนุนหลักๆเนี่ยก็ยังคงเป็นเรื่องของการดอกอ่อนค่าของ dollar index นะครับล่าสุดเนี่ยตัว dollar index เนี่ยก็อ่อนค่าลงมาต่ำกว่า 90 จุดอีกแล้วนะฮะก็เป็นอ่อนค่าในรอบ 2 ปีนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ตัวทองคำยังคงปรับตัวขึ้นได้ต่อส่วนทางด้านแรงหนุนที่เป็นแรงซื้อนะครับของทางฝั่ง SPDR เนี่ยก็ยังคงเข้ามาซื้อในช่วงสิ้นปีที่ผ่านมานะครับที่ได้บอกไปเราเห็นแรงซื้อที่เข้ามาในช่วงสิ้นปีที่ผ่านมานะครับประมาณ3ตันซึ่งก็เป็นสัญญาณที่ดีครับถึงแม้ว่าแรงซื้อตัวนี้จะยังไม่เยอะมากเท่าไหร่แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาช่วงเดือน1เดือน2เดือนที่ผ่านมาในช่วงที่แล้วเนี่ยก็เป็นแรงขายตลอดเลยนะครับทำให้ทองคำเนี่ยก็ยังคงเป็นแรงซื้อตลอดในช่วงนี้เป็นแรงซื้อที่เข้ามาหนุนนะครับผมในทางด้านของ SPDR นะครับ ส่วนของ ประเด็นที่ยังคงต้องติดตามนะครับเป็นเรื่องของทางการเมืองสหรัฐนะครับที่ อยู่ในช่วงของการเปลี่ยนถ่ายอำนาจของทางคุณทรัมป์นะครับสู่คุณโจไบเดนนะฮะซึ่งก็เป็นช่วงที่อาจจะทำให้ตัวการเมืองระหว่างภายในประเทศของสหรัฐเนี่ยอาจจะยังคงไม่ค่อยมั่นคงนะฮะยังคงต้องติดตามต่อไปว่าจะทำให้ในส่วนของตัวสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยอาจจะยังมีแรงขายออกมาได้นะครับในส่วนของความไม่แน่นอนตรงนี้นะครับและอีกเรื่องนึงนะครับเป็นเรื่องของทางจีนซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างทางสหรัฐกับจีนเนี่ยซึ่งถ้าเกิดเป็นทางคุณโจไบเดนเนี่ยขึ้นมารับตำแหน่งประธานาธิบดีนะครับซึ่งก็ตัวนี้ก็มีผลนะครับอาจทำให้ตัวทางข้อตกลงทางการค้าหรือว่าข้อตกลงต่างๆทางความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยอาจจะมีประเด็นขึ้นมาได้นะครับยังไงช่วงนี้ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับแต่ว่าโดยรวมนะครับเรายังคงมองว่าประเด็นทุกๆประเด็นยังคงหนุนให้กับทองคำยังคงปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับในวันนี้นะฮะแต่ส่วนของตัวกลยุทธ์ของฝั่งGOH 221นะครับหรือตัวฟิวเจอร์สนะครับวันนี้เราแนะนำเป็น Trading Long นะครับที่ 1,900 ถึง 1926 นะครับส่วนกรอบระหว่างตัว spread ระหว่างตัว spot กับตัว GO เนี่ยตอนนี้มันกลับมาเท่ากันแล้วนะฮะห่างกันประมาณ1เหรียญนะครับยังไงลองติดตามดูนะครับสำหรับคนที่เทรดอยู่หน้างานนะครับ สำหรับมุมมองตลาดหุ้นแล้วก็ทองคำวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ